วัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย สุผู้สุคน มื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดผัดไก่เด้อจ้าพี่น้อง ผัดไก่นะคะทุกคน บ่ฮู้สิเฮ็ดเมนูหยังพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปมั่วซั่วไปเบิดพี่น้อง เฮาอยากกินแนวใดเฮาก็เฮ็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีสูตรตายโตเด้อพี่น้อง แล้วก็บ่มี เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน คิดอยากแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ตะไคร้ลงไปจ้ะพี่น้องจ้า หัวสิงไคลงไปจ้ะ รับรองจ้ะพี่น้อง อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้สักอย่างเลยจ้ะพี่น้อง เพราะเฮ็ดมั่วไปเบิด สุกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ตักเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง หน้าตาก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้อง นี่ เห็นบ่ เมนูผัดไก่ใส่ตะไคร้จ้ะพี่น้อง บ่รู้ว่าชื่อมันสิฮ้องชื่อแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ตาแซ่บจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บอีหลี มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง นี่